ร้านของฝากชัยภูมิก็คึกคักบ่แพ้กัน วันสุดท้ายของวันหยุดเทศกาลปีใหม่ 2569 ที่สถานีบขส.ชัยภูมิ ยังได้มีผู้โดยสารครับรอขึ้นรถไปเฮ็ดงาน มีผู้เข้าแถวรอซื้อตั๋วนี่หลายคือเก่านะครับ
อืม
ต้องจัดรถเสริมหลายกว่าปกติเท่าโต
ค่ะ
แต่ละคนก็ต่างหอบข้าวสารอาหารแห้งนะครับ เป็นโอ้โหหลายคนเลย ขณะบริเวณห้าแยกโนนไฮทางออกเมืองชัยภูมิ มุ่งหน้าสู่ภาคกลาง ซึ่งก็มีร้านจำหน่ายของฝากของที่ระลึกสินค้าโอท็อปที่มีชื่อว่าจังหวัดชัยภูมิ หม่ำพกนะครับ
อืม
รวมถึงไส้กรอกและก็ของกินนานาชนิดกว่า 10 ร้าน ไปฝากญาติพี่น้องหรือว่าซื้อไปรับประทานเอง ระหว่างขับรถ ส่งผลให้ยอดขายนี่พุ่งกว่าช่วงปกติถึง 3 เท่าโต
ค่ะ
จากที่แต่ละมื้อนะครับมีร้านค้ากว่า 10 ร้านค้าขยายได้ขายได้นะครับวันละประมาณ 20,000 กว่าบาท ปีใหม่ปีนี้แต่ละร้านก็ขายได้กว่าวันละ 6 ถึง 70,000 บาทนะครับโอท็อปของฝากหาโนนให้แต่ละมื้อนี่เงินสะพัดนะครับ
อืม
แต่ละร้านค้าบ่น้อยกว่า 60,000 บาท รวม 10 ร้านนี่ร้านค้าบ่น้อยกว่า 600,000 บาท หามื้อเงินสะพัดกว่า 3 ล้านบาทเลยทีเดียวครับ
โอ้โฮต้องบอกว่าคึกคักหลายนะคะไผเวลาสิกลับบ้านกลับช่องก็ซื้อกลับไปฝากเนาะโดยตามร้านค้าที่จำหน่ายสินค้าโอท็อปของฝากของที่ระลึกบริเวณห้าแยกโนนไฮนะคะทางออกตัวจังหวัดชัยภูมินี่คึกคักหลายค่ะนี่ที่เห็นอยู่ตอนนี้มีทั้งไส้กรอกนะคะมัมเนื้อมัมหมูเนื้อแดดเดียวแคบหมูกุนเชียงนะคะรวมถึงสินค้าอื่นๆอีกหลายชนิดบางร้านนี่ถึงขนาดเฮ็ดไปด้วยขายไปนำ
ครับ
เฮ็ดไปนำขายไปนำนะคะเพราะว่าขายดีหลายบ่ว่าสิเป็นมัมเนื้อมัมหมูไส้กรอกหมูเนื้อแดดเดียวราคามัมหมูนี่ก็อยู่ที่กิโลกรัมละ350บาท
อืม ครับ
ส่วนมัมเนื้อค่ะอยู่ที่กิโลกรัมละ440บาทไส้กรอกหมูอยู่ที่กิโลกรัมละ240บาทแถมไผอยากกินแบบทั้งรสมีบริการย่างอบให้สุกนะคะบ่ว่าที่เป็นทั้งมัมทั้งไส้กรอกอีกนำก็สามารถที่จะกินไปนำในช่วงของระหว่างการเดินทางได้แม่นค่ะสามารถเฮ็ดได้เลยรวมถึงนะคะคันไผนะคะที่อยากเอาไปกินอยู่บ้านก็ได้เช่นเดียวกันนะคะเพิ่นก็สิบอกวิธีการเนาะว่าสิอุ่นจั่งใดเฮ็ดจั่งใดจั่งสิแซ่บนะคะก็ถือว่าเป็นอีกหนึ่งของฝากที่สำหรับไผอยากซื้อกลับบ้านกลับช่องนั่นเองค่ะ
พร้อมกินเลย อืม ครับ เดี๋ยวเราไปเบิ่งทางฝั่งของนายสังครับเที่ยวจันทรึกอายุ 56 ปีเป็นชาวบ้านครับในอำเภอเมืองจังหวัดชัยภูมินี่แหละครับได้เดินทางกลับมาเยี่ยมพ่อเยี่ยมแม่ที่บ้านเกิดตั้งแต่วันที่
อื ม
29 ธันวาคม 2568 บอกว่ากำลังนะครับกลับไปเฮ็ดงานที่กรุงเทพขากลับเนี่ยต้องจอดรถซื้อมัมซื้อไส้กรอกกลับไปกินที่กรุงเทพทุกๆเทื่อเลยเพราะว่ากินของจังหวัดอื่นแล้วบ่แซ่บนะครับ
ค่ะ อืม อ้าวมันบ่คือกัน
บ่แซ่บคือจังหวัดเฮานะครับบ่ถูกปากเหมือนมัมเหมือนไส้กรอกจังหวัดชัยภูมิเพิ่นว่าแนวนี้นะครับกะของดีจังหวัดชัยภูมิไผผ่านไปผ่านมาก็ต้องแวะนั่นเองนะครับ
อา แม่นค่ะแต่ว่าก็เว้าซื่อๆว่ามัมนี่ก็บ่ได้ลิ้มรสชาติโดนแล้วนะคะก็อยากลองจักเทื่ออะคันไผที่ผ่านไปแวะเวียนไปทางนั้นก็อย่าลืมไปลองซิมหม่ำไส้กรอก
ครับ
หม่ำหมูหม่ำเนื้อนะคะ ของชัยภูมิกัน ถือว่าเป็นอีกหนึ่งของดีของฝากของทางจังหวัดนั่นเองค่ะ